ครับเดี๋ยวเรามีเวลานะครับ เดี๋ยวพร้อมดีนะครับตั้งสติดี อาจารย์จัดนิดนึงนะครับเพื่อให้ดูสวยงาม สาวขอนแก่นนะครับนี่เป็นสาวขอนแก่นเอ๊ะมีหนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับเนี่ย ถอยหลังอาจารย์ปรับนิดนึง
สำหรับการแสดงชุดนี้นะคะประกอบไปด้วยนะคะ1นะคะเด็กชายอดิเรกชมเชย2เด็กชายมงคลแต้มสุข3เด็กชายพีรจน ศรีวารีนะคะ4เด็กชายณัฐวุฒิโพเย็น5เด็กชายนวภาครักประเสริฐ6เด็กชายอัตกรยุตานนท์7เด็กหญิงวริตาเซนหลวง8เด็กหญิง ณชริดา อินวิเศษ9เด็กหญิงวิภาพรมุกมัน10เด็กหญิงภัคพรจินศิลป์11เด็กหญิงอริสาจินศิลป์12เด็กหญิงศศิวรรณ สิริยามัน13เด็กหญิงกุลธิดาหมัดอาเดน14เด็กหญิงรัชนีกรจันรัศมี และเด็กหญิง ฮาซานะหลุมวิสัยนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นนักเรียนชั้นป.1 นะคะฝึกซ้อมโดยอาจารย์ประภาลักษณ์นะคะใช้ชื่อชุดว่าสาวขอนแก่นนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะคะรับชมการแสดงของนักเรียนชั้นป.1 ได้เลยค่ะ
ครับ รู้สึกพร้อม
ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนั้น เจอนวลน้องงามกระไร
ครูวิกขอรีโมท
ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำ
โปรเจคเตอร์ เดี๋ยวผมจังหวะนั้นพอมีคนขึ้นไปบอกประธานอะไรเงี้ยเดี๋ยวเข้าประวัติ
เจ้า ผ่องพันนวลเหมือนจันทร์ยามค่ำเรือนผมงามดอกดำหน้าแล โอ ลานาโอลานานวลเอ่ยค่อยเพิ่งเคยมาขอนแก่นรอเสียงแคนตะแล่นแตร แล่นแตร แล่นแตรแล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 ่นแตรแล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 ่นแตรแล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 ่นแตร ตะลึงแล โอแม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้น งามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเถิดน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนว่านะแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแนบ่ลืมเจ้าเลย
แม่ก้มหัวเงยหัวเงยเดี๋ยวมึนหัวแล้วงานนี้ นะครับก้มโยกก้มโยกเลยครับก้มโยกก้มโยกเลย
ละนะนวลเอ๋ยคอยเป็นเคยมาขอนแก่น
ชุดนี้มันเนิบเนิบครับชุดนี้เนิบเนิบ
รอเสียงแคนละแล่นแตร แล่นแตร แล่นแตร
เตรียมครับเตรียมพวงมาลัยเลยนะครับ
แล่แล่แล่นแตร
เตรียมพวงมาลัย
แล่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 นแตรแล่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 นแตร ตะลึงแล โอแม่เนื้อเย็น
เนี่ย
งามแท้เบิ่งตาแลบ่วายเว้น
ไปทำแบบพวกนี้ทั้งหมดเต็มที่
งามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน
พิเศษอะเด็กพิเศษ
มาเถิดน้องเป็นคู่ใจ
เต้นเก่งอยู่
จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคน
บกพร่องทางการเรียนรู้
คอยวอนว่า
พูดอะไรไปยิ้มอย่างเดียว
นะแม่สาวขอนแก่น
ยิ้มตาเหลือก
ปอไหน
ใจ
ป .2 ไอ้ป
หมอแคนบ่ลืมเจ้า
.1 ป .1
แล้
ยิ้มอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย
ว โอ ละนะโอละนะนวลเอ๋ยโอละนะนวลเอ๋ย
ประธานมาอีกแล้ว ก็เดี๋ยวตรงนู้นให้
ปรบมือให้หน่อยนะครับปรบมือให้หน่อยเป็นชุดที่ใกล้จะสุดท้ายแล้วนะครับ
อันนี้เดี๋ยวรบกวนอันนี้แป๊บนึงได้ไหม
อ้าวรับพวงมาลัยกันเลยนะครับ ฉันต้องการเยอะๆ เป็นไงครับเป็นไง มีไหมครับพวงมาลัยนะครับ นักเรียนชุดนี้นะครับเด็กๆชุดนี้ก็เต้นกันอย่างดีนะครับมารยาทเรียบร้อยนะครับก็รู้สึกเป็นที่ปลาบปลื้มของ พ่อแม่บุตรหลานของเรา มีไหมครับนับหนึ่งนะครับสองสามไม่มีแล้วก็เชิญนะครับลงได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นกิจกรรม